ครับครับแล้วครับ
ไปพี่ต่อไปได้ป่ะเนี่ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกัน
เพิ่นยับให้เฮาออกได้พอดี
อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยาปราดิโลก
โอ้ยซื้อเต็ม
ไปพี่นุ้ยกันแล้วนะครับ
เอารถเสียรถนี่ไง
มาไปขึ้นรถเขาไอคิวแววพี่อุ๋งอิงมา
ไป ไหนครับ ครับพอดีน้องขึ้นรถแล้วครับ ครับผมขอบคุณหลายครับ
เรียกพี่น้องครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
เนี่ยอย่า พี่หมอนอิงจุ๊บแล้วอ่ะ
โอ๊ยฝากไปหาไอทีด้วยนะ
เฮ้ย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 
ไอทีเอาสองข้างไอทีเอาสองข้างค่ะไปจุ๊บ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอทีนะ อาบน้ำไปน่ะ
ไปเขา
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ เดี๋ยวขยับมอไซค์ออกก่อน
เอาออกก่อนได้ไหม
เอาแม่เพิ่นก็บ่ได้มานะ
อ๋อแม่ดูงานจะทำเฮ็ดกระถินค่ะ จะเฮ็ดกระถิน เพื่อนน้องจะเฮ็ดกระถิน เดินหน้านิดนึงใช่ไหมเดินหน้าได้ไหม เบิ้งด่าให้พ่อเอกนะ อย่าลืมเด้อนะเลขท้ายนะจอดอยู่หน้าบ้านแล้ว895เผื่อได้โชค วันนี้น่ะวันนี้น้องเอาแบงค์ให้พ่อการ821มันออก18
เก่งมาก
อ่ะถืออันนี้ไปด้วย ตรงเลย บอกแล้วตรงเลย
รถข้างหลังเดินก็ได้บ่จ้า
บ๊ายบายครับเดินทางปลอดภัยพ่อเอก หันไปทางไหนอ่ะ
ยังกูจอดตรงนี้
ไปเบิ่งคนไหมพ่อ
สวัสดีครับพ่อ ยกหน้ายกหน้า มาแล้วครับ นี่ลาไปแล้ว เราก็เดินทางกลับพัก เวลาก็จะเดินทางเห็นว่าพ่อเอกว่าไปศรีสะเกษก่อนครับ เกษพรุ่งนี้ก็เข้ากรุงเทพ มันเป็นวันเดินทางพรุ่งนี้ มีแสดงงานที่กรุงเทพต่อ คนแน่นมากเลยครับมันนี่ ไป
เพื่อความปลอดภัยเนาะ แล้วเขาอยู่ไหน ลังมาแล้วเพราะว่าพักตั้งปิดแล้วเขาก็เลยลังมาแล้ว
โอ้คนยังมาเรื่อยๆ วัยรุ่นมาเรื่อยๆนะครับคุณ หลังจากส่งอีหล่าขึ้นรถนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะได้เดินทางกลับ พรุ่งนี้มีงานต่อตะเช้า งานวันที่ 23 ตุลา วันปิยมหาราชนะครับ วางมาลา กลับไปพักผ่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะใกล้ตี 1แล้วครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกัน เดี๋ยวครบแล้ว คนยังหลั่งมาหลายๆเลยครับ โอ้ เสี่ยนนท์กำลังออก เสี่ยนนท์ก็จะเดินทางไปกรุงเทพฯต่อ ลานจอดรถ กำลัง รถทยอยออกบางแล้วครับ ขอบคุณนะครับพ่อพ่อแม่ FC ที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับ ในการทำคลิป ให้กับพ่อพ่อแม่ได้เบิ่งกัน นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ และไหนถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาส มีเวลา มีโอกาสได้ วงมาแสดงใกล้ๆ ก็มาเก็บบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งครับ หรือถ้าช่วงถ้าไม่ ได้ไป มาเก็บบรรยากาศทางวงให้เบิ่งก็สิได้เฮ็ดเป็นคลิปนะครับ คลิปทั้งเกี่ยวกับที่ทำงาน มี แล้วก็คลิป มอบความรู้เกี่ยวกับทางด้านงานประจำงานทะเบียนนำแน่ให้ สอดแทรกมาให้พี่น้อง FC พ่อพ่อแม่ได้ รับชมกันนะครับ เป็นข้อมูล เบื้องต้น ถือว่าเบื้องต้นกันแล้วกันนะครับ ก็จะไม่ได้เจาะลึก ก็ แนะนำพอ เป็นเบื้องต้นให้เข้าใจได้ง่ายนะครับ ในการขั้นตอนในการ เข้ามาติดต่องานนำนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ รอบดึกครับ หลังจากส่งอีหล่าขึ้นรถแล้วนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เจอกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดีนะครับ โชคหมานทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเว้า แบงค์นะครับ แบงค์ที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ หลายคนสิมีคนโชคดีแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเว้ากันต่อครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ